ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเซลลูลอยด์นะครับ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema Home by Golden Duck ครับคุณผู้ชมครับแคนครับ พี่โตมากับตำนานตี๋ใหญ่นะฮะ
ครับ
พี่มีความรู้สึกเลยว่ามันเป็นตำนานที่ขลังมากของจอมโจรที่มีตัวตนและเป็นเรื่องจริง
อืม
แน่นอนภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้ก็คือเรื่องตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรครับ
ครับ คือต้องบอกว่าตี๋ใหญ่ในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็ตีความแตกต่างกันไปนะครับ
ใช่
ที่มีในความทรงจำของผมเนี่ยก็คือพี่นกฉัตรชัย
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ มาที่รุ่นพี่หนุ่มศรราม
เออ
มีนิววงศกรมีพี่โตโน่ก็เคยเล่นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกถูก
แต่ละคนก็ตีความหลากหลายกันมากแต่ของพี่อุ๋ยเนี่ยเป็นยังไง
ถูก ของพี่อุ๋ยเนี่ยเราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์แกแกบอกว่าสมัยแกเด็กๆเนี่ยแกเรียนอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ อ๋อเหรอ
โรงเรียนแกอยู่ติดกับสถานที่ที่วันนั้นตำรวจล้อมจับตี๋ใหญ่
โอ้โห
แกเลยจดจำเหตุการณ์นี้ได้แล้วแกมีความรู้สึกว่ามันมีหลายบริบทที่ยังไม่ได้ถูกเล่าเกี่ยวกับตี๋ใหญ่แกก็เลยนำเอาเรื่องนี้มาลง Netflix
ครับ
เป็นภาพยนตร์ความยาวปกติของหนังเรื่องหนึ่งแต่ว่าสามารถชมได้บน Netflix กับตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรและคนที่มารับบทเป็นตี๋ใหญ่เที่ยวนี้อาโปณัฐวินครับ
ครับ อ่า เป็นหนึ่งนักแสดงคุณภาพนะ
ใช่
คนนี้ต้องรอดูกัน
วันนี้เราสองคนมีบทสัมภาษณ์ของพี่อุ๋ยนนทรีนิมิบุตรมาฝากกันนะครับไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema Home by Golden Duck ครับช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
ทุกที่ที่มีกูไอ้เลิกจะอยู่ตรงนั้นเสมอ ต่อจากนี้จะไม่มีใครทำร้ายมึงกับกูได้อีก
มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผมรู้จักเขาก็ประมาณเกือบสามทศวรรษนะครับเป็นผู้กำกับที่มากความสามารถมากทีเดียวคนนี้คืออุ๋ยนนทรีนิมิบุตรครับสวัสดีครับอุ๋ยครับ
สวัสดีครับพี่เฮนรี่ครับ
มาสู่ผลงานล่าสุด
ครับ
ตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรทำไมถึงหยิบอันนี้มาเล่าเพราะว่ามันมีการเล่าเป็นละครหนังมาบ้างในยุคโบราณอะไรคือ factor ที่ทำให้เป็นจุดประกายที่ทำให้อุ๋ยเลือก subject นี้ขึ้นมาเล่า
ผมมักจะชอบทำอะไรที่ในสิ่งที่ผมมีประสบการณ์ร่วม ผมเคยมีส่วนร่วมในเหตุการณ์การจับตี๋ใหญ่ คือบ้านผมเนี่ยอยู่อยู่ที่วัดเขมา
โอ้ อืม
จังหวัดนนท์ แล้วก็เดินออกจากบ้านมาประมาณร้อยเก้าเนี่ยจะถึงโรงเรียนที่มีชื่อว่าโรงเรียนกลาโหมอุทิศ แล้วมีโบสถ์เก่าอยู่ตรงนั้น ซึ่งตี๋ใหญ่เขาหนีไปอยู่ในกับพะโลงที่โบสถ์นั้น
ใช่
ตำรวจสองร้อยกว่านายเต็มเต็มโรงเรียนเต็มวัดไปหมดเลยนะ แล้วก็บอกว่า หนูหนูไปไม่ได้เขากลับบ้านไปเขาวันนี้เขาจับโจรกันอยู่ผมรอจนเขาหนีได้
อืม
นะเขาหนีจากตำรวจสองร้อยนายนั้นออกไปได้แล้วก็มีเสียงปืนดังป้องปังป้องปังตลอดเวลาเขาบอกว่าตีใหญ่โดนยิงแต่หนีรอดไปได้เช้าขึ้นมาก็มีข่าวลงหนังสือพิมพ์เต็มไปหมดเลยแล้วก็ได้ดูหนังละครก่อนนะตีใหญ่ที่ที่นกฉัตรชัยเล่นนะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันนู้นเวอร์ชันเราก็ได้ดูมาตลอดพอเราได้ดูแล้วเราก็รู้สึกมีความรู้สึกว่ามันยังเหลือรอดอีกตั้งหลายมุมนะที่เขายังไม่ได้เล่า
ถูก ใช่ ที่ยังไม่ได้ถูกเล่า อืม
นะฮะแล้วซึ่งซึ่งเป็นมุมที่ผมรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้นะ
casting ยากไหมอุ๋ยในการ cast ทำไมถึงต้องเป็นอาโปทำไมถึงต้องเป็นโมส
สำหรับผมแล้วยากมากนะ
ใช่
<laughs> คือทุกคนจะมีจะมีภาพฝังใจคุณนกเนี่ยเขามีถึงกับกันโคลนอะไรเขาจะมีรูปเขาติดอยู่
ใช่ใช่ใช่
เขาดังมากๆจริงๆใช่ไหมฮะการที่จะเปลี่ยนแปลงไอ้ไอ้ภาพเหล่านั้นได้เนี่ยมันต้องหนึ่ง
รถบรรทุก ถูก
คล้ายๆสองมีอะไรที่ แตกต่างแต่ว่ามันยังคงความเท่แบบนั้นอยู่การที่คนเราจะมีความพุ่งพล่านแบบลักษณะแบบนั้นได้มันต้องยังอยู่ในวัยแบบเนี้ยวัยเขาใช่เลยทั้งทั้งตัวอโปทั้งตัวโมสแล้วก็เป็นสองคนที่อีกคนหนึ่งดูจะแรงๆอีกคนนึงดูจะยั้งยั้งเป็นการประสานงานที่ลงตัวมาก
อืม อุ๋ยมีความคาดหวังว่าคนที่ดู ตีใหญ่ฤกษ์ดาวโจรแล้วเนี่ย จะได้อะไรบ้าง ตีใหญ่ในมุมมองของนนทรีนิมิบุตร
ผมรู้สึกถึงมิตรภาพ
อืม
เป็นอันดับแรกๆเลยผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็ตามความเป็นเรื่องของมิตรภาพเป็นเรื่องที่สำคัญเราเราไม่ได้เชิดชูในความเป็นโจรของเขาหรอกนะฮะเราไม่ได้บอกว่าโอ้โหการเป็นโจรอันดับหนึ่งมันเก่งมากเลยเราเราก็เลยจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำเป็นอาชีพอะไรด้วยหน้าที่ตำแหน่งอะไรก็ตามมันจะมีคนที่อยู่ข้างๆรองรับคุณอยู่เสมอ
อืม มันคือเรือลำเดียวกัน
ใช่ครับ
ที่มึงแคล้วคลาดไม่ใช่เพราะมึงดวงแข็ง แต่เพราะเพื่อนมึง นี่ถือเป็นวิบากกรรมที่พวกมึงจะต้องรับไว้
ช่วง Celluloid Quote ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่องคอนสแตนตินซึ่งฉายในปี สองพันห้า มาฝากดังนี้นะครับ A single word can give you courage or turn your favorite pleasure into your worst nightmare. Those with the demon's touch and those part angel living alongside us, they call it the balance.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าคำคำเดียวสามารถบอกความกล้าหาญแก่คุณ หรือเปลี่ยนความสุขที่คุณโปรดปรานให้กลายเป็นความฝันที่เลวร้ายที่สุดได้เหล่าผู้มีสัมผัสแห่งปีศาจและเหล่าเทวดาที่อยู่เคียงข้างเราเรียกมันว่าความสมดุล
หมดเวลาแล้วครับแคน
ครับ
ทั้งหมดนี้เป็น สามสิบ นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมริทรานและคุณแคนอติรุจในรายการเซลลูลอยด์นะครับ เราจะมาพบกับคุณผู้ชมทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับแคน
ใครที่พลาดชมรายการไปนะครับ ดูย้อนหลังได้ครับ ทาง YouTube Channel Celluloid ที วี Show นะครับ เรามี Facebook ชื่อว่า Celluloid มีทาง X แล้วก็ Instagram Celluloid ที วี Show ยังไงฝากกด Follow ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับแคนครับวันนี้เราสองคนขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำแห่งนี้นะครับ One Ultra Screen นะครับโรงภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความหรูหราอลังการงานสร้าง และสามารถสร้างประสบการณ์ Immersive Experience ได้ คุณผู้ชมสามารถมารับชมประสบการณ์นี้ได้นะครับ ที่ชั้น หก ศูนย์การค้า Parade at One Bangkok วันนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุข วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ